ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงเบน เดวิสผนึกปรเมศพาทีมชาติไทยทุบอินเดียทีมแกร่งของเอเชียใต้เมื่องานนี้มาสดา อิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมิถุนายนโดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ประเดิมนัดแรกพบกับอินเดียทีมแกร่งเอเชียใต้ในวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมผลปรากฏว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดา อิชิอิโชว์ฟอร์มสุดแกร่งไล่อัดเอาชนะอินเดียทีมแกร่งเอเชียใต้ไปถึง สองต่อศูนย์ โดยทีมชาติไทยได้สองประตูอย่างสุดสวยจากเบนจามินเจมส์เดวิสนาทีที่แปดและก็ปรเมศอาจวิไลว่าที่กองหน้าจูบิโลอิวาตะนาทีที่ห้าสิบแปดสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยมีคิวบินสู่ประเทศเติร์กเมนิสถานเตรียมทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกวันที่ สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ซึ่งทีมชาติไทยอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์สวยหรูนะฮะถล่มอินเดียไป สองต่อศูนย์ ซึ่งก็ได้ปรเมศอาจวิไลกองหน้าจูเวโรอิวตะซัดประตูสวยงดงามปิดเกมก่อนจะลุยศึกเอเชียนคัพเจอกับเติร์กเมนิสถานในช่วงสัปดาห์หน้าโดยกันนี้ณสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามช่วงไปทีมฟีฟ่าเดย์ทีมอันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลกลงสนามพบกับทีมชาติอินเดียอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของโลกเพื่อเตรียมทีมในการลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกเริ่มเกมเพียงแค่ แปด นาทีทีมชาติไทยออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากจังหวะที่กรวิทยสาจ่ายให้กับเบนจามินเจมส์เดวิสยิงด้วยขวาในกรอบเขตโทษบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างเฉียบคม สิบเก้า ที่ต่อมาไทยได้ลุ้นอีกครั้งจากลูกฟรีคิกของชานรงค์พรหมศรีแก้วที่เปิดให้กรวิทยสายิงด้วยซ้ายแต่หลุดเสาไปอย่างน่าเสียดายขณะที่นาที ยี่สิบเจ็ด ปรเมศอาจวิไลได้ปั่นด้วยขวานอกกรอบเขตโทษจากการจ่ายของเดวิสแต่ว่าบอลโค้งออกไปทำให้จบครึ่งแรกไทยขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ก้าวสู่ครึ่งหลังไทยเปลี่ยนตัวต่อเนื่องนาทีที่ สี่สิบหก เมื่อส่งเอเลียสเดเราะแทนที่ทรงวุฒิใคร่ควรและก็นาทีที่ ห้าสิบเจ็ด เจริญศักดิ์วงกรลงมาแทนที่กรวิทยสา นาทีที่ ห้าสิบเก้า ไทยหนีห่างไปเป็น สองต่อศูนย์ จากจังหวะที่เบนจามินเจมส์เดวิสจ่ายทะลุช่องไปให้กับปรเมศอาจวิไลพาบอลเข้าไปยิงด้วยโค้งขวาบอลเช็ดคานเข้าไปอย่างสุดสวยงดงามนะฮะนาทีที่ หกสิบสอง ไทยเปลี่ยนสองคนรวดส่งอิฟฟานเดเราะและก็วรชิตกนิษฐ์บำเพ็ญแทนที่ชานนท์ธรรมาและก็เบนจามินเจมส์เดวิสตามมาด้วยนาที เจ็ดสิบสี่ ที่ส่งชินภัทรริออและก็พีรดลฉ่ำรัศมีแทนที่มาโคบารินีและก็คณะคำยกนาที เจ็ดสิบหก นะฮะไทยเกือบได้ประตูที่สามเมื่อวรชิตไหลไปให้กับเจริญศักดิ์ยิงด้วยขวาแต่นั้นติดเซฟในด่านอินเดีย และนาทีที่ แปดสิบ สันติภาพจันงอมเปิดให้กับพีรดลยิงในกรอบเขตโทษแต่โดนบอลไม่ดีจบเกมทีมชาติไทยเอาชนะอินเดียไปได้ สองต่อศูนย์ โดยโปรแกรมทีมชาติไทยจะพบกับเติร์กเมนิสถานศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่สอง วันที่ สิบ มิถุนายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามอัสกาบันสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง YouTube บี จี Sport และก็ True Vision Now นะ ส่วนรายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมทางฝั่งไทยก็จะมีสรานนท์อนุอินทร์ ชานนท์ธรรมา มาโคบารินี ทรงวุฒิไคร่ควร ชานรงค์พรหมศรีแก้ว เบนจามินเจมส์เดวิส ปรเมศอาจวิไล คณะคำยก กรวิทยสา พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล และก็สันติภาพจันงอม ส่วนอินเดียก็จะมีวิชาญเคส อันวาอารี สันเทศจินกัน ริสตันโคราโก มัชวีซิงห์ สุนินเชตรี อายุชเชตรี ลงเล มาเวีย อาบูเวียก อาชิเกคุรุนิยัน อาชิสไร อาชิเซ็กเท็กซัมเป็นแต่ว่างานนี้เนี่ยผมก็ถือว่าได้ใจแฟนบอลไปเต็มๆนะฮะ ในการที่เรียกว่าโอกาสยิงค่อนข้างจะเยอะนะครับ จริงๆแล้วสกอร์เนี่ยน่าจะเป็นประมาณ สามศูนย์ ไม่ก็ สี่ศูนย์ นะฮะ แต่ก็ถือว่าไทยนั้นทำได้ดี แต่ก็อย่าลืมนะครับผมในการได้ประตูนะฮะ ยิงประตูได้จะได้ชนะ แต่ถ้าเกมรับที่ดีจะทำให้เราได้แชมป์ เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อไปนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อบานกันครับอะไรยังไงนิชิกายะรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปียังฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานหลังพ่ายฮ่องกงไป สองต่อสาม โดยการนิดหน้าของทากายุกินิชิกายะยอมรับว่าฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปียังต่ำกว่ามาตรฐานมากโดยเฉพาะครึ่งแรกหลังพ่ายฮ่องกงไป สองต่อสาม พร้อมชี้ยังอยู่ในกระบวนการทดสอบตัวผู้เล่นหน้าใหม่ในครั้งนี้โดยทากายุกินิชิกายะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติไทยพ่ายฮ่องกงไป ยู ยี่สิบสาม ปีไป สองต่อสาม ศึก International Match เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมในครั้งนี้ โดยนิชิกายะได้กล่าวบอกว่าทีมเล่นได้ตามเป้าหมายเลยครับในครึ่งแรกครึ่งหลังเองก็พยายามทำให้ทีมกลับมาให้ได้เกมนี้เราก็ได้ทดลองตัวที่ยังคงไม่ได้ลองหลายคนซึ่งตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในกระบวนการการทดสอบก็จะพยายามทำเต็มที่ตลอดนอกจากนี้ยังกล่าวถึงฟอร์มการเล่นโดยรวมนะว่าผมเองนั้นรู้สึกเสียใจที่ฟอร์มของทีมในครึ่งแรกเนี่ยออกมาไม่น่าประทับใจก็จะพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกและก็จะพยายามสื่อสารกับนักกีฬาให้ดีกว่านี้ในเกมนี้ถือว่าเรานั้นทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากที่สุดแล้วแต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเราจะได้ไต่ระดับขึ้นไปอีกเยอะโดยโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจะลงแข่งขันนัดที่สองพบกับ ยู เอ อี ในวันที่ สิบ มิถุนายนเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนาม ธรรมศาสตร์สเตเดียมถ่ายทอดสดช่อง YouTube บี จี Sport และก็ True Vision Now นะครับเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆเหล่านี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะเซเรโซประกาศในการคว้าคูร่วมทัพเลกที่สองนะ โดยงานนี้หน้าของทางฝั่งเซเรโซซาก้าประกาศในการที่จะคว้าตัวกองหลังทีมชาติมาเลเซียมาร่วมทัพในครั้งนี้ซึ่งเซเรโซโอซาก้าประกาศในการคว้าตัวดิออนครูปาการหลังทีมชาติมาเลเซียจากคณะของสโมสรบุรีรัมย์เข้ามาร่วมทีมโดยดิออนครูจะมาร่วมทีมหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติพร้อมกับช่วยเสริมแกร่งให้กับเซเรโซซาก้าในการลุยศึกเจลีกครึ่งฤดูกาลหลังซึ่งกองหลังทีมชาติมาเลเซียเพิ่งจะช่วยบุรีรัมย์คว้าสี่แชมป์ในฤดูกาลนี้จนได้รับความสนใจจากทีมต่างๆมากมายก่อนตัดสินใจย้ายซบยอดทีมจากเจลีกในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้เนี่ยผมก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะฮะดิออนครู เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอาจจะจ่อยุบทีมเมื่อกลุ่มทุนในนครศรีไม่พร้อมจะซื้อมังกรแดนใต้เมื่อหลังจากที่บอสกฤษชนพัฒน์นาคสัวผู้บริหารนครศรียูไนเต็ดแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนไม่อยากจะทำงานร่วมกับอบจนครศรีธรรมราชจนมีข่าวว่าผู้บริหารของทีมกำลังเดินหน้าหากลุ่มทุนใหม่เพื่อจะให้เข้ามาช่วยทำทีมในการลุยลีกรองซีซั่น สองพันยี่สิบห้า โดยทีมงานข่าวได้รับรายงานข่าวบอกว่าการพูดคุยกับกลุ่มทุนในจังหวัดนครศรีธรรมราชเสร็จสิ้นแล้วนั่นคือพวกเขาไม่พร้อมที่จะเข้ามาวางเม็ดเงินจำนวน สิบถึงสิบห้า ล้านบาทในการที่จะทำมังกรแดนใต้สู้ศึกฟุตบอลไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าอย่างไรก็ตามผู้บริหารของนครศรียูไนเต็ดนั้นก็ยังคงพยายามอย่างหนักที่จะหาผู้สนับสนุนรายใหม่เข้ามาทว่าหากหาไม่ได้จริงๆก็อาจจะถึงขั้นไม่ส่งทีมแข่งขันซึ่งจะทำให้พวกเขามีโอกาสจะต้องยุบทีมและเสียเงินค่าปรับให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลจำนวนกว่า สอง ล้านบาทหากว่าจะส่งทีมเข้ามาแข่งขันใหม่จะต้องไปเริ่มต้นในศึกไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกซึ่งสิทธิ์ในการเล่นไทยลีกสองจะกลับมาเป็นของพัทยายูไนเต็ดฐานะทีมอันดับที่สิบหกของตารางคะแนนทันทีหากว่าไม่พร้อมสิทธิ์ก็จะกลับมาเป็นของสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่อยู่ในอันดับถัดไปในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ยังไม่จบสักทีนะฮะผมนครชัยศรีกับทางด้านของดิวในการที่จะหาคนมาดูแลคนต่อไปก็ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะได้ใครไหมหรืองานนี้จะต้องยุบทีมจริงๆนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทาคุโตะยืนยันว่าจะลุยต่อเดอะแรบบิทในช่วงซีซั่นถัดไปในครั้งนี้นะโดยมิดฟิลด์ชาวเดนแดนประดิษฐ์นะฮะคอนเฟิร์มว่าจะอยู่กับเดอะแรบบิทต่อในช่วงซีซั่นถัดไปซึ่งกาคุโตะโนสุดะกองกลางของ บี จี ปทุมก็โพสต์สตอรี่ยืนยันว่าตนเองจะอยู่ลุยกับทีมต่อไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า โดยแข้งวัย สามสิบ ปีรายนี้ได้แชร์สตอรี่ในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าซีซั่นหน้าเรามาสู้กันต่อนะครับสำหรับกาคุโตะโดสุดะถือว่าเป็นกำลังหลักในการช่วยทีมจบอันดับที่สามของศึกมาริโวไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ โดยผลงานการลงเล่นทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด นัดยิงไป สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ